สวัสดีครับยายอ้ว
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้วันนี้มาขายถึง
มาขายวันนี้ได้เพื่อนใหม่
รามคำแหง39 วัดเทพลีลาได้เพื่อนใหม่ด้วย
จ้า จ้า
ไหนเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เรามันเป็น
ฮะ
เรามันเป็น
เจ๊อ้วก็มาขายขนมเพื่อนใหม่ขายอะไร
ขายถั่วดินจ้า
ขายถั่วดินเป็นไงจ้ายายขายดีไหม
จ้า ขายดีไหมยาย
ก็พอขายได้
พอขายได้จ้า
ก็เนี่ยเจ๊อ้วก็เอาขนมขายหมดไหมวันนี้
เกือบหมดเอา
เกือบหมดเอา
ขนมอันหนึ่งมาแลกกับถั่วดินยาย
ฮะเอาขนมแลกกับถั่วเขาเหรอ
จ้าแยกกันกินไง
โอ้ย ยายแล้วเขาเอาขนมมาแลกกับถั่วยายให้เขาแลกไหม
ให้แลกค่ะ
ให้เขาแลกเหรอ
ค่ะ
ก็นี่แหละเราทำโครงการแบ่งปันสุข นะใครมีก็เผื่อแผ่แบ่งปันกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วยายขายถั่วดินขายยังไงจ๊ะ
ค่ะ ขายถุงละ20ค่ะ
ถุง20เดี๋ยววันนี้ผมจะช่วยซื้อ
ค่ะ
จะซื้อ5 ถุง
ค่ะ
ซื้อ
ห้าถุงนะเดี๋ยวแถมให้ถุงหนึ่ง
โอ้ยแถมให้อีกต่างหาก5 ถุงนี่กี่บาท
ห้าถุง100 แล้วก็แถมให้ถุงหนึ่ง
5 ถุง 100 อ๋อยายชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ถ่ายวิดีโอด้วยนะ
ชื่อทับทิมแก้วมณี
ทับทิมแก้วมณี
โอ้
นั่นน่ะเนี่ย
ไม่ต้องอาย
เดี๋ยวก็ไปเห็นฟันปลอมเขาหรอก เขาไม่ได้เคี้ยวหมากมันเนี่ยอ้วนนะ ฮะ
คน
ยาย
สุพรรณ
อ้าว
เมื่อกี้ยายชื่ออะไรนะ
ทับทิมแก้วมณี
ยายทับทิมฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยที่วันนี้ใครจะทำมาค้าขายยังไงก็ให้ต่อสู้ชีวิต
ค่ะ
ยายฝากกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยจ้ะ
ไม่รู้จะพูดอะไร
ขอให้ยายอ้วกขายดีๆ
ขอให้ยายอ้วกขายดีๆได้เงินเยอะๆจะได้กลับบ้าน
ได้เงินเยอะๆจะได้ไปกลับบ้าน เลี้ยงลูกเลี้ยงผัว
เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวผัวไม่ต้องเลี้ยงหรอก
เฮ้ยเอานะครับเราก็อยู่กันอย่างมีความสุขนะ
จ้าอยู่อย่างมีความสุข
ยายก็อยู่คนเดียว
แต่แล้วเราก็ให้แล้วก็แบ่งปันกันแล้วยายอยู่กับใครเนี่ย
อยู่คน
คนเดียวเหมือน
เอาอยู่
เดียว
กัน
คนเดียวถึงว่าไม่ยอมเลี้ยงใคร แล้วถั่วนี้ต้มเองเหรอ
รับเขา
ฮะ
รับเขา
รับเขามาวันนี้ก็พอขายได้ไหม
พอได้
ก็พอได้นะ
ก็พออยู่ได้กำไร
พูดดีๆอย่าร้องไห้
นั่นแน่บอกตัวเองอะนะ ไป โอเคยายอ้วนก็วันนี้ได้เพื่อนใหม่ดีใจเนาะ
จ้า
ช่วยกันนะอยู่กันอย่างแบ่งปัน
ค่ะ
โอเคขอบคุณทั้งยายอ้วนแล้วก็ยายทับทิมครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ